สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดี มิตรรัก แฟนเพลงของเรา เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้เก็บงานนะครับวันนี้เก็บงานของพี่บุตร อ่าเขาหัวควายครับ พูดมาแล้วเฮ็ดเฮ็ดทังนะครับ พุดนี่วันที่วันที่เท่าไรวันนี้วันที่เท่าไร
ยี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดกี่ทั้งเลย
ยี่สิบเจ็ด
เอ่อยี่สิบเจ็ด
เจ็ดทั้งถึง
เราเราเข้าเข้างานตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดนะวันที่สิบเจ็ดนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด รวมกันเลย เจ็ดทางครึ่งครับ
เจ็ดทั้ง
เอ่อเจ็ดทั้งครับเจ็ดทางครึ่ง เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของที่ครับว่า เขาสิปลูกยังครับ อันนี้จะดังทึ่ง เขาสิปลูกยังครับเดี๋ยว เราไปสีสัมภาษณ์เขาครับนี่ ความงดงาม ของพี่บุตรครับ ของพี่บุตรของหัวควายขอบคุณที่ บริการทีมงานของพวกเรา ครับ ความ นี่ครับเราจะไปคุยกับน้องมี่นะครับเนาะ อ้าวสวัสดีมี่สวัสดี ที่ปลูกยังน้อง เอาเลี้ยงใต้เลยเลี้ยงใต้เลยเลี้ยงใต้เลย
ลูกปาล์ม ลูกปาล์มครับ
เอาปลูกปาล์ม
กับมะพร้าว
กับฟราวน้ำหอม
ครับ
ตรงตรงนี้ตีกี่ไร่ตรงนี้
ตอนนี้ที่สิบเจ็ดแล้วว่า
สิบเจ็ดไร่ว่าน้ำมัน น้ำมันกี่ถังครับ
เจ็ดทั้งครับ
เจ็ดถังเจ็ดถังครึ่งเรามีจบยังจบไรก็
จบสนิท
จบสลิดอยู่ ไอ้สลิด ที่ที่ใดครับ
จบแล้วเนี่ย
อ๋อ
จบแล้ว
อ๋อจบแล้วเรียนอยู่อยู่ไหน
เรียนครับ ราชภัฏครับ
ตอนตอน อ๋อราชภัฏ ครับนี่จบราชภัฏมาทำเกษตรโดยเฉพาะเลยครับนี่นะครับ <laughs> ชอบเกษตรครับชอบเกษตรครับนี่เขาที่ปลูกต้นครับต้นปลูกพร้าว
รู้ว่า
แล้วก็ปลูกปาล์มครับ นี่ครับ นี่แหละเจ้าของที่รูปล่อครับนี่ครับ อีกคนหนึ่งอยู่ไม่รู้อยู่ไหนนู่นนู่นอีกคนหนึ่ง
ปุ๊บผู้ดูแลดี
นู่น อ๋อไอ้นู่นไอ้นู่นนู่นแม่ยายครับ
ไม่ย้าย ดีไม่ย้าย
ที่แม่ยายครับ
นู่นไม่ย้ายมาแล้ว
เดี๋ยวมาอะไรครับ เสร็จแล้วครับ ทำเพื่อที่นี่เสร็จแล้ว เออใจขึ้นครับนี่ครับคนนี่ครับพี่วุฒิเขาก้อยครับนี่เจ้าของที่ครับนี่ นี่ครับ ใจดีด้วย <laughs> ใจดี ที่ปลูกปลูกอะไรพี่วุฒิ
โอ้ป้าม
ปลูกพร้าวพร้าวปาล์ม
เรา
อ๋อนี่คน
เรากันป้ามกัน
อ๋อ นี่คนใจตั้งนี่ แต่คนนี้ผู้ดูแลนี่ลูกเคยลูกเคยดูแลคนนี้
ผู้ดูแลครับ
ครับผู้ดูแล สวยครับกำลังลงคลิปอยู่ครับ เออ เอาครับเราจะพามาเดินดูความสวยงามครับ เก็บงานผู้ดูแลครับ น้องมี่ขอบคุณครับที่มาใช้บริการของผู้เฮาผีบุตรครับเขาหัวควาย ครับ เฮ็ดให้ ถูกใจเจ้าของที่เจ้าของที่ถูกใจครับเราก็พอใจครับ งานเราทำตามเจ้าของที่ครับเด้อ ครับนี่ครับ ผู้ปราผู้ตาม ครับขอขอขอบคุณผู้ติดตามช่องผู้เฮาครับ และก็ผู้บริการ ให้บริการพวกเฮาครับ ทีมงานของพวกเฮาคือ เอ่อผู้ ผู้จ้างคือพระเจ้าครับ คือพระเจ้าของพวกเฮาครับ นี่ตรงนี้ก็ยังน้อยนึงยังโมเก็บตีนะครับเนาะ ครับ กับผู้ที่ กำลังเข้ามาเบิ้งมาแย่งนะครับเด้อ กับว่า ไผสิเฮ็ดงาน ไผสิได้แมคโครขุดหยังก็เอาหมดครับ เอาแมคโครขุด รองปาล์ม ขุดสระ ขุดหยังก็เฮ็ดหมดครับ มาติดตาม มาติดต่อได้ครับติดต่อหลังคลิปได้ครับ ครับคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณน้องมี่ขอบคุณพี่บุตรครับ ที่ให้บริการทีมงานหมู่เฮา ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ